กลับเข้ามานะครับช่วงที่2ผมอยู่กับอาจารย์ดุลยภาคเอาละเราคุยกันไปแล้วถึงฐานรับจ้างคุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจกระจ่างขึ้นนะอย่าเพิ่งรีบแต่ถ้ามีคนอื่นมาสนับสนุนเขมรมันเราประณามเต็มที่เลยเพราะมันไร้มนุษยธรรม
ครับ ครับ
ทีนี้กลับเข้ามาอาจารย์ ไอ้จุดที่ มันเข้ามายึดแล้วทหารไทยบอกว่าเราตีคืนกลับมาได้11จุดคนตกใจนะ
ครับ ครับครับ
เฮ้ย ไหนบอกว่ามีอยู่3จุดไงเขาพระวิหารสามปราสาทแล้วก็ช่องบกทำไมอยู่ๆพรึบขึ้นมาเป็น11จุดอาจารย์
อืม โอ้ครับก็ต้องไปดูพื้นที่หน้างานซึ่งมันมีฐานปฏิบัติการทางทหารของแต่ละฝ่ายเนี่ยแยกย่อยเป็น10 10เป็นร้อยๆจุดอยู่แล้วนะครับ แล้ววิวัฒนาการของการเวลาที่ผ่านมาก็ทหารเขมรก็อาจจะขึ้นมานะครับแบบแนบเนียนบ้างนะครับหรือ ทำกิจกรรมตั้งชุมชนครอบครัวทหารนะครับเข้ามาจนล้ำอาณาเขตไทยนะครับแล้วถ้าผลักออกไปก็อาจจะเกิดการปะทะยกใหญ่อะไรทำนองเนี้ยก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆก็ปะทะกันขนาดใหญ่แล้วในช่วงไม่กี่วันเนี้ยประเทศไทยก็ใช้กำลังนะครับในการผลักดันออกยึดพื้นที่คืน
ฮะ คารูปนี้ไว้ก่อนนะ
ครับ ครับ
พี่ปูอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อาจารย์
ครับ
ไอ้ดาวสีเหลืองๆเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเขตไทยหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ เนี่ยฮะดูในแผนที่ก็ชัดครับ
มีอยู่จุดที่3ที่เขียนว่าสุรินทร์น่ะ ที่อยู่ติดแนวชายแดน
ครับ
คืออย่างนี้คำถามของผมคือ เฮ้ยทำไมเราปล่อยให้พวกนี้มันเข้ามาถึงขนาดนี้ได้ตลอดเวลาเลยเหรอ
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ ตรงไปตรงมาแล้วมีความหมายมากนะครับพี่ต้นคือที่ผมอยากจะบอกก็เพราะว่ามันก็มีบางเคสที่ทำให้เกิดลักษณะลุกล้ำอธิปไตยเช่น ปราสาทตาเมือนธมที่แต่ก่อนมีรั้วใช่ไหมครับแล้วแบบพอมาสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับหลังจากนั้นมารั้วไม่มี ทหารกัมพูชาก็ขึ้นมาดูแลตัวปราสาทใช่ไหมครับแนบเนียนกลมกลืนกับทหารไทยอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่จุดยืนของเราเราเห็นว่าเขตแดนเป็นไปตามรั้วที่ปักเอาไว้แต่พอไม่มีรั้วแล้วทหารกัมพูชากินลึกเข้ามาก็นี่แหละครับวันนี้ก็ได้ขจัดออกไปแล้วแล้วเราก็ไปสร้างรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ถ้าความเข้าใจของคนปกติคือ11จุดเนี้ยณขณะเนี้ยเรายันชิดเส้นเขตแดนหมดเลยถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อวานคุณไพศาลพืชมงคลมานั่งตรงนี้
ครับ
แล้วพูดผมก็เคยได้ยินมาว่าพอเราปักปันเขตแดนประกาศเสร็จอะเรามักจะทำของเราอะเป็นป่าสงวน
อืม
เขียวปึ๊ดเลยถ้าไปดูแต่เขมรน่ะมันใช้วิธีหน้าด้านส่งคนเข้ามาไถ แล้วก็มาชิดเส้นทุกที
ครับ
ของเราห่างเส้นประมาณ100 เมตร200 เมตรมันชิดเส้นทุกๆอย่างนี้ทุกที่เลยใช่ไหม
ครับส่วนใหญ่ก็เป็นดังนั้นนะครับมันแตกต่างกันเพราะว่าในพื้นที่ ของไทยเนี่ยเราประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ของฝั่งกัมพูชาจะเป็นชุมชนหมู่บ้านแล้ว
มันไถทิ้งหมดเลย
ก็มีการนำระบบครอบครัวทหารเข้ามาใช่ไหมครับทหารเขมรไม่ได้มาคนเดียวจะเอาลูกเมียมาด้วยแล้วก็ตั้งเป็นชุมชนยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ระดาเรียงรายกันไปตามแนวเทือกเขาพนมดงรักนะครับนี่ก็ยังเป็นปัญหาสำหรับทหารไทยเลยเพราะว่าทหารไทยเวลาไปอยู่ในพื้นที่ก็เข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแล้วก็ไม่ได้มีลูกเมียติดตามเข้ามาถึงขนาดตั้งเป็นชุมชนยุทธศาสตร์นะครับดังนั้นเรื่องของ
อ่า ฮะ อ่า
ปริมาณประชากรหรือการดาดดื่นของผู้คนเนี่ยฝั่งนู้นจะมากแล้วก็ทำให้เกิดพลังในการกินหรือกลืนเข้ามาในเส้นอาณาเขตได้นะครับ
แล้วจุดอื่นๆล่ะอาจารย์นอกจากอีสานใต้ตรงนี้จุดอื่นๆล่ะอาจารย์คิดว่าฉายภาพให้ดูได้ไหมอย่างสระแก้วจันทบุรีตราดนี่เป็นยังไงอาจารย์
ได้เลยครับ ครับคือผมว่านัดนี้มันพิเศษเพราะว่าตอนศึกปี54สมรภูมิรบจะอยู่ตรงอีสานใต้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับแล้วก็เป็นแนวเทือกเขาพนมดงรักแต่ว่ามาวันนี้ขยับตลอดแนวพรมแดน798กิโลเมตรเลยระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับปี54จะหลักๆอยู่แค่เทือกเขาพนมดงรักมาวันนี้แถมเทือกเขาบรรทัดหรือที่คนกัมพูชาเรียกว่าพนมกวานด้วยนะครับซึ่งเทือกเขาบรรทัดเป็นเทือกเขาที่
อืม
ตั้งอยู่แนวพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชาตรงจังหวัดจันทบุรีและตราด
เราเรียนแต่เด็กๆเทือกเขาบรรทัดกั้นไทยกับเขมร
ใช่ครับเทือกเขาบรรทัด ใช่ครับใช่ครับ ที่กัมพูชาเปิดศึกในพื้นที่ตรงนี้ด้วยเนี่ยจันทบุรีตราดเนี่ยมีความสำคัญอย่างน้อย2ประการนะครับ1กัมพูชาเดินยุทธศาสตร์2ขานะครับก็คือเขาต้องการได้อาณาเขตนะครับทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลนะครับนั่นหมายถึงเขาก็ใช้ปฏิบัติการกฎหมายระหว่างประเทศปฏิบัติการวัฒนธรรมการเปิดยุทธวิธีทางทหารเนี่ยนะครับสลับขับหน่วงกันนะครับก็เปิดพื้นที่อีสานใต้แล้วก็มาเปิดตรงแนวชายฝั่งทะเลด้วยนะครับเพราะว่าแนวชายฝั่งทะเลตรงจังหวัดตราดมันสัมพันธ์กับเรื่องเกาะกูดนะครับสัมพันธ์กับการแบ่งอาณาเขตทางทะเลด้วยนะครับดังนั้นเขาอยากได้ดินแดนเพิ่มเนี่ยเป็นทั้งทางบกและทางทะเลแต่ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่2ก็คือว่าเอ๊ะแล้วพื้นที่เทือกเขาบรรทัดมันมีความสำคัญอย่างไรในทางยุทธศาสตร์ก็เรียนตรงๆแล้วไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับเพราะว่ากัมพูชาก็เข้าตีมาแล้วเหตุผลที่กัมพูชาเข้าตีอยากจะเข้าตีเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เทือกเขาบรรทัดเนี่ยเขาขนจรวด BM21 ขนปืนใหญ่วิถีการยิงหลายสิบกิโลเมตรเนี่ยเข้าไปตั้งบนที่สูงแล้วยิงลงมาเนี่ย มันจะล็อกเป้าหมายโดนหลายอำเภอของจังหวัดจันทบุรีและตราดไม่เว้นแม้กระทั่งอำเภอเมืองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นที่ราบลูกฟูกอะจากทางเทือกเขาบรรทัดไล่ต่ำลงมาสักพักหนึ่งขอบทะเลเลยครับ
คืออันเนี้ยไม่เหมือนอีสานใต้
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
คุณผู้ชมนึกภาพดีๆอีสานใต้ถ้าเรายืนบนแผ่นดินเรา
นี่
เราจะสูง
ใช่ครับ
ถ้าเราเอาปืนเราขึ้นไปสมมุติของมันแค่
ครับ
BM 21เรามี BM Series 7เลยขึ้นไปตั้งเลย
ครับ
ยิงลงไปคือเราล็อกมันได้
ครับพี่ต้น ถูกต้องครับ
มันถึงพยายามขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่ไอ้บรรทัดนี่คือถ้ามันขึ้นที่สูงมันล็อกข้างล่างเราหมดเลย
ถูกครับถูกครับแล้วเขาทำมาแล้วแต่ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเราก็มีนาวิกโยธินกับมีกองทัพเรือเนี่ยที่กาด รักษากำลังตามแนวชายฝั่งแล้วยิงอาวุธยิงระยะไกลเข้าไปกดดันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสุ่มเสี่ยงในทางยุทธศาสตร์เหมือนกัน ก็ใช้ฐานจากเขตไพลินนะครับซึ่งอยู่ใกล้จันทบุรี
จังหวัดไพลิน
จังหวัดไพลินแล้วก็พื้นที่อื่นๆประกอบกันนะครับแล้วจุดที่เรากังวลก็คือตรงพื้นที่อะไรนะครับบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งมันมีลักษณะเป็นคอคอด
บ้านหาดเล็ก มันจะงอยเล็กนิดเดียวอะ
คือ จะงอยตรงนี้ครับพี่ต้น450เมตร ใช่ไหมครับ
ความกว้างนะครับคุณผู้ชมความกว้างซ้ายไปขวา450เมตรนี่คือส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะ
ใช่ครับของประเทศไทยก็จึงไม่แปลกที่จะเห็นความพยายามของกองทัพกัมพูชาใช่ไหมครับที่จะเข้ามา ปิดล้อมหรือว่ายึดพื้นที่ดังกล่าวเพราะว่ายึดปุ๊บเนี่ยก็สามารถจะตัดดินแดนเล็กๆเนี่ยแล้วไปลงอ่าวไทยได้เลย
คือไอ้จะงอยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเดี๋ยวทีมงานหารูปเจอไอ้จะงอยนี่แหละที่ยังเป็นก้างขวางคอไอ้สองพ่อลูกตระกูลฮุน
ครับ ครับ
ขนาดมีก้างขวางคออย่างนี้มันยังขีดเส้นมากลางเกาะกูดเราเลย
ใช่ครับ
ถ้าไอ้จะงอยนี้เสร็จมันเนี่ยมันกินเข้ามาถึงอ่าวไทยเลย
ถูกต้องครับ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือความสำคัญ
เนี่ยต้องระมัดระวัง ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า หลายคนบอกว่าเฮ้ย รู้ก็รู้เห็นมันเดินสองขาแบบนี้แล้วมันยังเสนอบอกว่าเฮ้ยมาเลเซียคุณช่วยมีเจ้าหน้าที่ฐานสองชุดมาประจำทั้งในเขมรกับไทยเราดูเหมือนว่าจะเงียบอมอะไรอยู่อาจารย์ดูมัน
ก็นี่ก็เป็นปริศนาที่ผมก็ยังหาคำตอบได้ยากนะครับแต่เอาเป็นว่าตะกี้สนทนากับพี่ต้นก็เห็นพ้องต้องกันว่า ผู้กำหนดเกมเนี่ยฝั่งนู้น จะมีน้ำหนักกว่านะครับการ set agenda การประชุมอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับเราวิ่งตามเขาพอสมควรเลยอันนี้น่าคิดนะครับแต่ว่าโอเคล่ะก็ถ้าจะแบบแฟร์ๆเหตุผลทางรัฐบาลนะผมก็คิดว่า ผลการประชุมวันที่28ที่ผ่านมามันก็เข้าไปตาม track ทวิภาคีตามที่เราต้องการ นะครับก็คือกลับมา GBC หรือจะไป JBC อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกลไกทวิภาคีที่เรายืนหยัดนะครับที่จะให้กัมพูชามาพูดคุยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ประชุมนัดเนี้ยจัดที่กัมพูชากัมพูชาเป็นเจ้าภาพประชุมนัดเนี้ยจัดที่ประเทศไทยไทยเป็นเจ้าภาพต้องไปดูปฏิทินล่วงหน้านะครับว่าเขาวางอะไรกันมายังไงนะครับหรือการประชุม JBC นัดพิเศษเนี่ยซึ่งจะมีขึ้น เดือนกันยายนที่จะถึงเนี่ย
อืม
นะครับมันก็เป็นการปูปฏิทินมาล่วงหน้าอยู่แล้วดังนั้นไอ้การเจรจาหยุดยิงตรงนี้มันพอเจรจาปุ๊บมันก็เข้า track mechanism นะครับของทั้งสองประเทศที่วางปฏิทินกันมาแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเดี๋ยวลองพิสูจน์ทราบอีกทีนะครับ
แต่ว่าเอางี้อาจารย์มันมีหลายคนพูดแล้วผมก็ปักใจเชื่อเหมือนกันนะว่าณขณะนี้ไทยเสียเปรียบในความรู้สึกของอาจารย์ไทยเสียเปรียบไหมตอนนี้
ครับ ผมมองว่า เราได้เปรียบในทางยุทธการทหารแต่เรายังไม่ชนะในเรื่องยุทธศาสตร์ภาพใหญ่ นะครับ
ไม่เด็ดขาด
เพราะว่า ยุทธศาสตร์ทางทหารในพื้นที่เนี่ยผมว่าศักยภาพศักดิ์สงครามของประเทศเราสูงกว่า กัมพูชาแล้วยิ่ง 11 พื้นที่ที่พี่ต้นฉายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับมันสะท้อนว่ากัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะเขาจะต้องตีคืนให้ได้อะใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเพราะว่ามันเสียก็คือประเทศไทยครอบครองไปในฝ่ายเขาคิดว่าเขาเสียเขาจะต้องไปเอาคืนมาให้ได้ใช่ไหมครับดังนั้นในยุทธการทางทหารระดับพื้นที่ผมว่าไม่มีปัญหายิ่งเรายึดภูมะเขือได้เนี่ยมันเท่ากับว่าเรายึดชัยภูมิสูงข่มและจากจุดนั้นเราจะสถาปนาเส้นปฏิบัติการหรือเส้นควบคุมทางทหารนะครับซึ่งจะทำมีผลต่อการวางกำลังพลในอนาคตในลักษณะเป็นการวางกำลังพลของฝั่งไทยที่ได้เปรียบกัมพูชาและจะทำให้การอ้างกรรมสิทธิ์เหนือเส้นเขตแดนมีพลังมากขึ้นนะครับแต่ที่ผมกังวลก็คือเรื่อง ความพ่ายแพ้หรือยังไม่ชนะในยุทธศาสตร์ภาพใหญ่นะครับที่ยุทธศาสตร์ภาพใหญ่เช่นว่ากัมพูชาใช้ยุทธศาสตร์หลายขามากดประเทศไทยนะครับก็คือมีปฏิบัติการสู้กับไทยทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ IO นะครับสงครามจิตวิทยาข้อมูลข่าวสารเรื่องของกำลังรบยั่วยุทางทหารปฏิบัติการทางวัฒนธรรมชาตินิยมนะครับแต่สำหรับประเทศไทยเราเป็นฝ่ายตั้งรับกับเรื่องเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่เลยแล้วคำถามก็คือยุทธศาสตร์ไทยอยู่ตรงไหนนะครับกับกัมพูชาเป้าหมายของเราที่มีต่อกัมพูชาคืออะไรมันต้องชัดไปเลยครับพี่
อืม
นะครับเช่นว่าเป้าหมายก็คือก็แค่ป้องกันตัวเองแล้วก็เปิดการเจรจาสันติภาพหรือว่าจะเป็นเป้าหมายที่สุดลิ่มทิ่มประตูไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือว่าผลักกองกำลังกัมพูชาเนี่ยอยู่ตรงขอบหน้าผาไปเลยเลยแนวสันปันน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เน้นปกป้องดินแดนหรือทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้พื้นที่ที่ชัดเจนขึ้นถ้าเป้าหมายมันเป็นแบบ2เนี่ยนะครับมันจะต้องไม่ใช่แบบนี้นะครับกองทัพก็จะต้องรบต่อลุกพื้นที่ต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าเป้าหมายณวันนี้ผมว่ามันลักลั่นไม่รู้อันไหนสำคัญกว่าก่อนหลังก็เลยคิดว่าเราเนี่ยชนะกัมพูชาในยุทธวิธีทางการทหารเห็นได้ชัดอยู่แล้วแต่เรายังไม่ชนะในเรื่องของยุทธศาสตร์ภาพใหญ่นะครับ
ฮะ คุณผู้ชมตอบมาแล้วฮะเป้าหมายคือไล่มันออกไปฮะ
ครับ
อ้าวอย่างเงี้ยตอนเนี้ยอย่างทางด้านอีสานใต้เราขึ้นที่สูงหมดแล้ว
อืม ครับ
เราเอาที่ของเราคืนแล้วอย่างภูมะขงภูมะเขือ
อือฮึ
ที่ตราด เราให้ทหารเรือ
ครับ
นาวิกใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเอารถถังขึ้นไปอยู่บนสันเขาบรรทัดเลยได้ไหม
ก็อยู่ที่เส้นทางส่งกำลังบำรุงในพื้นที่นะครับถ้ามันมีถนนลากไปถึงก็สามารถทำได้
คือเราขึ้นไปกดมันไว้เลยได้ไหม
ก็ได้
ไม่ยิงอ่ะแต่กดแต่ถ้ามันเหงียนหน้ามาเมื่อไหร่ก็โชะเลยได้ป่ะ
ควรจะทำนะครับควรจะทำก็อย่างพื้นที่อีสานใต้หลายจุดที่เราปล่อยให้เขาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเส้นทางส่งกำลังบำรุงมันไม่ดี
อืม อืม
ก็ที่คุณกันจอมพลังไปรณรงค์สร้างเส้นทางต่างๆเนี่ยมีคุณูปการนะครับเพราะว่ามันทำให้ทหารเนี่ยสามารถส่งกำลังบำรุงแล้วเอา
เออ
กระทำการสำแดงกำลังในพื้นที่ได้รวดเร็ว
อ่า
นะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรประมาทนะครับพี่ต้นคือตรง ปอยเปตอรัญญประเทศนะครับก็คือสระแก้วของเรากับบันเตียเมียนเจยของทางโน้นนะครับตรงนั้นเนี่ยมาเป็นทุ่งราบ เปิดโล่งเลยไม่มีภูเขาขวางกั้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นที่ราบเปิดโล่งเลยอันนี้เป็นจุดเสี่ยงของกัมพูชาเพราะว่า
จุดเสี่ยงของเขา
จุดอ่อนเลยของฝั่งโน้น
อ๋อเหรอ
นะครับจุดอ่อนของฝั่งนู้นเลยเขาต้องระมัดระวังเขาเลยหลีกเลี่ยงการปะทะขนาดใหญ่เขาเลยผ่านพื้นที่ตรงนี้แล้วมาเล่นที่จันทบุรีและตราด
อืม อ๋อไม่งั้นเองโดนยิงถล่มบ่อนเลย
นะครับ คืออย่างนี้เลยครับหนึ่งก็คือถ้าฟาดกันจริงๆนะครับปืนใหญ่ของเราเนี่ยก็ยิงถล่มบ่อนคาสิโนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นแหล่งรายได้ของชนชั้นนำในพนมเปญเลยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรามีรถถังเรามียานเกาะล้อยางที่ประจำการอยู่กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์
ฮะ อ่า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 
กองกำลังบูรพาเนี่ยโทษทีนะครับ ถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถจะเปิดกองพลรถถังเหล่านี้เคลื่อนผ่านทุ่งราบพัทบองกินลึกเข้าไปในดินแดนฝั่งนู้นได้นะครับ
ฟังแล้วฮึกเหิม
ครับ
เดี๋ยวขอพักตรงนี้หน่อย
ได้ครับ
ให้คุณผู้ชมเก็บความฮึกเหิมเอาไว้
ครับ
ในช่วงสุดท้ายไปอยู่ดีกินดีกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ